ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงพากย์ภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft มีครูคนใหม่ไปดูกันเลย ว่าเขานั้นจะเป็นใคร เอาล่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Minecraft เอ๊ะวันนี้คุณครูมาแปลกนะเนี่ยนั่นน่ะสิเอาล่ะนี่มาครบกันหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าครบนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยวันนี้เราจะมาฟลิปขวดตั้งกันแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะประมาณนี้เลยใครทำได้ดีที่สุดคุณครูจะพาไปเลี้ยงบุฟเฟ่หมูกระทะกลางเขาหูขนาดนั้นเลยเหรอครับ อืมคุณครูทำอะไรครับเนี่ยผมนี่งงเลยครับ คิดว่าเท่มากเหรอครับ ผมมาแล้วครับผมคือสวัสดีผมคือสติ๊กแมนมาเป็นครูคนใหม่ในวันนี้ครับคุณครูหลบไปหน่อยได้ไหมครับ ฮะ เอ้ยอะไรกันเนี่ยมีคุณครูคนใหม่ด้วยเหรอไม่รู้มาก่อนเอาล่ะคุณครูฮีโร่บายช่วยหลบไปหน่อยนะครับผมคือสติ๊กแมนเป็นครูคนใหม่ครับจะมาเล่นอะไรกับผมแบบนี้นะครับโอ้ย เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูชื่อสติ๊กแมนนะจะมาสอนนักเรียนทุกคนในบทเรียนแรกโอเคครูหลบก็ได้เอาล่ะตอนนี้คุณครูฮีโร่บายโดนขวดทับไปแล้วทุกคน อาร์ ไอ พี ครูฮีโร่บายกันหน่อยเร็วฮือ เสียใจครับทำไมทำกับครูฮีโร่บายแบบนี้ล่ะครับเอาล่ะหมดเวลาเสียใจแล้วทำไมต้องเอาล่ะแบบครูฮีโร่บายเอ้าก็ทำไมล่ะก็จะเอาล่ะมีอะไรป่ะซอมบี้คนแรกเลย โธ่ถ้า slow motion ขนาดนี้โอ้ยกว่าจะตั้งได้ก็ปีหน้าละมั้งเนี่ยหรือชาติหน้ากันแน่ สุดยอดไปเลยเจ้าซอมบี้เก่งมาก คนถัดไป creeper ทำได้เหรอเนี่ย creeper นายไม่มีมือนะจะทำยังไงอะ ขอดูแล้วกันอย่ามาพูดมากนะฮะ skeleton เรามารอลุ้นกันเลยดีกว่าว่า creeper จะทำยังไงโอ้ยน่าสงสาร creeper นะสุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้เอาล่ะคนถัดไป slime อะไรกันเนี่ยขวดอยู่ตรงหัว slime ได้ยังไง โอ้ยเจ้าสติ๊กแมนนี่มันจริงเลยก้าวร้าวมากเอาล่ะคนถัดไปก็คือ Enderman เจอฉันซะหน่อยนะ เนี่ยไปไงล่ะผมทำได้อยู่แล้วครับ เอาอะไรของ Enderman วะ เป็นงงเลยจ้าทุกคนดูมันลีลาเยอะนะ Enderman อะ Oh my god! ว้าว Enderman นายสุดยอดมากโคตรเท่เลยละสิฮ่าฮ่าฮ่าฉันทำแบบนี้ได้คนเดียวเอาเหรอทำเป็นอวดเอาละคนต่อไป Pigman โอ้ Enderman นายแค่ขวดเดียวฉันนี่สองขวดเลยรอดูแล้วกันเออทำไมต้องเหนื่อยด้วยเอ้าก็ติดจากเมื่อกี้ไงมันแล้วมันหายเนี่ยมันไม่หายเนี่ย อะไรพูดซ้ำพูดซ้อนโอ้สุดยอดมากเลย Pigman นายทำได้ยังไงเนี่ย ทำได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับฝีมือที่ฝึกมาแหละ ฉันหล่อใช่ไหมล่ะ หึ เกี่ยวอะไรกันอะ เอาล่ะคนถัดไป Wither Skeleton
โอ้โหทำไมต้องมาขิงกันด้วยเนี่ยคะ Wither Skeleton อย่ามาพูดมาก ฉันกำลังใช้สมาธิ โอ้โห สุด
ว้าว สุดยอดมากเลย Wither ได้ทำได้ยังไงเนี่ย
ก็คนมันฉลาดอ่ะ มันก็ทำได้อยู่แล้วแหละ
ว้าว ว้าว สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดของจริง สุดยอดเพดานเลยทุกคน เอาล่ะทุกคน วันนี้สนุกกันไหม เราก็ขอจบคลิปฟิปขวดน้ำเท่านี้ก่อนนะ แล้วเราไปเจอกันคลิปถัดไปเลย ยังไม่จบนะ ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเหล่า Minecraft กันว่าก่อนที่เขาจะเรียนเขาทำอะไรกันอยู่ในห้องนะ โอ้โห ดูดิ เล่นกันสนุกสนานเลย คุณครูหลับ แหม เสียงดังขนาดนี้ครูจะไม่ตื่นหรอเนี่ย ตอนนี้ก็ฟังเพลงคลึกครื้นเชียว โอ้โห เอาล่ะทุกคนก็อย่าลืม subscribe แบบที่ Skeleton บอกนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะ ตึงๆ สลามมึนหัวแล้วน่ะ เอาล่ะทุกคน อยู่ในความสงบตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าต้องเข้าห้องเรียนแล้ว ไปนั่งที่ได้แล้ว โอ้โห คุณครูครับ ผมมานานแล้วนะคะ คุณครูหลับอยู่ได้ เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาผ่อนคลายสมอง ก็คือพาทุกคนมาเล่นเกมการเริ่มที่พิกแมนเลยจ้า ครูครับผมต้องลงไปหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ จะลงสิจ๊ะ โอ้โห ไปแล้วจ้าพิกแมน ทะลุปุโป่งไปไหนแล้วเนี่ย เออทำไมผมตัวเล็กขนาดนี้แล้วครับ
<laughs> เจ้าพิกแมน
เฮ้ยฉันไม่อยู่แล้วล่ะ อย่ามาดับจาน โอ้ยหยุดได้แล้ว อะไรกันเนี่ย เอาละคนต่อไปซอมบี้ ผมแล้วครับ โอ้ยฉันจะได้อะไรนะ ฉันจะ โอ้ผมได้เงินครับคุณครู ว้าว ได้รวยมากเลยอะซอมบี้ โอ้สุดยอดไปเลย
คุณครูครับ ผมขอเล่นหน่อยครับ ผมจัดการเองครับ
ไม่ได้นะสเกเลตัน นายทำอะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ
<laughs> สมน้ำหน้า
เอาละ ผม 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 ผมได้อะไรอ่ะ อ๋อ ม้ายูนิคอร์นน่ารักกัน ผมขอไปตีมหน่อยละกัน ผมไม่ชอบม้ายูนิคอร์นครับคุณครู เอาละ คนถัดไปสลามมันนี่สิ ครับผม ผมจะได้อะไรครับเนี่ย ไม่รู้สิ ต้องลุ้นกันนะ อืม เอาผมจะตายไหมอ่ะ อ๋อ ไม่เหลือ โอ้ รุนแรงมากเลยอ่ะ <laughs> ต่อไป Enderman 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 นาย Enderman โอ้ เอาล่ะ คุณครูขอหมุนก่อนนะ ว้าว Enderman มีความรักอะทุกคนดูดิ ไปสวีทกับแฟนสาวด้านนอกอ่ะโอ้ยพี่ Enderman ค่ะ เอ้า เอ้า แล้วแฟนฉันไปไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ค่ะ เอาไปนั่งสวีทกันหวานซะไม่มีล่ะ อ้าว ต่อไป Creeper อืม ฮะ มันคือไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ ไม่สิ มันวาร์ปได้ โห พาไปที่ไหนครับเนี่ย ไม่นะ มันคือเพชรใช่ป่ะ ทุกคน อันนี้มันคืออะไรนะ ไอเทมเนี้ย ช่วยบอกเราหน่อยดิ หืม ไปเล่นเกมเหมือน มาริโอเลยอะ creeper อะ โห สนุกชะมัด จะไปยังไงอะนะ แล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย แล้วยังไงต่อเนี่ย ฉันต้องทำยังไง ใครก็ได้ช่วยบอกที อยากกลับแล้วโว้ย โอ้โกแลมซอมบี้ ไม่นะ อย่าทำฉัน อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว โดนแน่ เจ้าโกแลม นี่ ฟาดไปเลย โอ้ย มันไม่ช่วยอะทุกคน โอ้ย ทำยังไงอะ เริ่มเหลือน้ำ เหลือน้ำ น้ำ ทำอะไรไม่ได้ เอายังไงดี
เมื่อกี้เห็นจะ creeper ไหม
นั่นดิฉันก็เห็นอยู่นะ แต่ไม่รู้มันหายไปไหน
นั่นน่ะสิฉันก็เห็นแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ย น้องหมา น่ารักชะมัด น้องหมาพันปัก บ๊ายบายนะ น้องหมากลับมาดีๆล่ะ <gasps> ได้ผลว่ะทุกคน ยังไงดีล่ะ ไปด่านต่อไปเลยละกัน โอ้โห ทุกคนอันนี้เกมเนี้ยคุ้นๆใช่ปะ มันคือเกมมาริโอป่ะทุกคนว่า โอ้โห เล่นสนุกเลยนะเจ้า creeper อ้าอ้าไม่นะ ฉันโดนไหมหรอ ไม่เป็นไร ฉันเอาน้ำช่วยละกัน นี่ เป็นยังไงล่ะทุกคน creeper ฉลาดมาก แล้วฉันจะไปเก็บลามะ ลามะ แล้วก็ข้างบนลามะมันคือเพชรใช่ไหมอะ มันคือไข่ไดโนเสาร์หรอ หรือเพชรอะ แล้วฉันต้องไปเอาตรงนั้นให้ได้ โอ้ระเบิด ระเบิด ตูม เย้ ส สรุปแล้ว creeper ก็ได้ ว้าว creeper นายเก่งมากเลย เก่งมาก creeper เอาล่ะ creeper พักผ่อนคนต่อไป Wither
ครับผม
อ้าว คุณครูจะเริ่มกดแล้วนะ อ้อ
คุณครูครับผมเป็นหมอุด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 
<laughs> ตลกชะมัดเลย ตลกชะมัดเลย <laughs> ตลกชะมัดเลย เอาละคนถัดไป อืม คุณครูขอเล่นเองแล้วกัน ดึ๊บ เอ๊ะ มาลุ้นกันเลยดีกว่าคุณครูจะได้อะไร <gasps> มันคืออะไรเนี่ย โอ้ คุณครูครับ มีคนมาส่งพิซซ่าครับ ใครเป็นคนสั่งเหรอ อ้าว ครูสั่งเอง เอามาเลย น่ากินใช่ไหม โอ้ย คุณครูครับ มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่นะ คุณครูครับ ทำไงดีครับ ทุกคน ทุกคน อยู่ อยู่ อยู่ในความสงบกันนะ ตอนนี้มัน มันกำลังเดินรอบตรงห้องเรียนแล้วครับคุณครู ผมกลัว อ้าว อันนี้คือมันฝันเหรอ มันนึกใช่ไหม ว่าแบบทุกคนไปจัดการสัตว์ประหลาด แล้วทุกคนอยู่ในความสงบเดี๋ยวคุณครูโทรแจ้งกู้ภัยเอง ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ กู้ภัยเราครับได้จัดการสัตว์ประหลาดอยู่ในห้องเรียนหน่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้กู้ภัยก็มาจัดการสัตว์ประหลาดเรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะฝีมือคุณครู มันไม่ใช่ฝีมือครูนะคะ มันเป็นฝีมือกู้ภัย เอาเหรอ เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเราให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเลยนะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย